ขบวนรถเร็ว 135 นะครับ กำลังถูกลากขึ้นมา เพื่อเทียบชานชาลาที่สถานีกลาง ก็ใช้รถอัลสตอมนะครับลากขึ้นมา ส่วนหัวรถที่ทำขบวนนั้นเป็น QSY เวลาขึ้นก็จะขึ้นอย่างนี้ฮะเอาท้ายขึ้น แล้วก็จะเข้าสู่ตัวอาคารของสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ จากนั้นรถจักรก็จะวิ่งออกไปด้านหลังครับ แล้วก็ วิ่งลงอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็รถเร็ว135 ปลายทางอุบลราชธานี ค่อยๆถอยเข้าเทียบชานชาลานะฮะ นี่น่าจะเข้าชานชาลาหนึ่งเลย อันนี้บรรยากาศยามเช้านะครับ ขบวน 135 รถเร็วไปอุบลนั้นออกเวลา 7:10 นาทีนะฮะออกเวลานะครับแหมพูดผิดๆถูกขัดๆมองจากตรงนี้แต่ก่อนก็จะเห็นตึก ของสตงนะฮะปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว รถจักรนั้นออกมาแล้วครับหลังจากจอดเทียบ นี่ครับ ถอด รถเร็ว135ออกแล้ว แล้วก็ปล่อยออกมาครับ รถกำลังวิ่งออกมานะฮะ บริเวณส่วนต่อขยาย เส้นทางนี้ก็สร้างไว้เป็นส่วนต่อขยายที่จะเดินทางไปถึงหัวลำโพงนะครับของรถไฟฟ้าสายสีแดง ส่วนอันนี้ลากขึ้นมาแล้วก็วิ่งกลับแล้วครับ ออกไปสับประแจแล้วก็วิ่งกลับอีกทางหนึ่งฮะ ส่วนทางโน้นเป็นรถทางไกลนะครับขาเข้ากำลังเข้าสู่ สถานีกลางเหมือนกัน ขบวน10นะครับที่กำลังเข้ามา มองไกลๆเห็นริ้วขบวนแล้วขบวน10แน่นอนนะ อันนี้ครับรถจากสับเปลี่ยนที่ลากขบวนรถเร็ว135ขึ้นมา หลังจากวิ่งมาที่บริเวณส่วนต่อขยายของรถไฟฟ้าสายสีแดง เส้นทางบางซื่อหัวลำโพง ตอนนี้ก็วิ่งกลับ เตรียมลงไปแล้วครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะสับขึ้นสับลงขึ้นขึ้นลงลงยกเว้น รถดีเซลรางนะครับ ขับขึ้นมาเองนะฮะไม่มีใครลากขึ้นมา แต่เป็น ริ้วโดยสารที่มีรถดีเซลทำการก็จะลากขึ้นมาแบบนี้ ที่นี่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือว่าสถานีกลางบางซื่อ